โตโน่ หม่ำ นิมทามฮาห้างแตก บวงสรวงหนังส้มป่าน้อยม่วนหลายๆเด้อ เอ็ม สามเก้า จับมือบั้งไฟฟิล์ม นำโดยหม่ำจ๊กมก พร้อมทัพนักแสดงเบิกฤกษ์บวงสรวงเปิดตัวภาพยนตร์ฮาม่วนหลายส้มปลาน้อย บวงสรวงกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่องส้มปลาน้อยของ เอ็ม เธอร์ตี้ไนน์ จำกัด ที่บริหารงานโดยคุณปัญชลี นิธิจิระโรจน์ กรรมการผู้จัดการและผู้อำนวยการผลิต จับมือกับบั้งไฟฟิล์ม นำโดยหม่ำจ๊กมก เพชรทายวงษ์คำเหลา พร้อมบรรดาทีมงานและนักแสดงต่างมาร่วมพิธีบวงสรวงกันอย่างพร้อมเพรียง เมื่อเวลา เก้าโมงสิบเก้านาที ในวันศุกร์ที่ สิบหก ตุลาคม ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธิน ซึ่งบรรยากาศพิธีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องส้มปลาน้อย ภาพยนตร์ภาคต่อของสมผักเสี้ยน ที่เคยกวาดรายได้ สองร้อย กว่าล้านในครั้งนี้เต็มไปด้วยมนต์ขลังเพราะฝนพรำตั้งแต่เช้า แต่ผู้กำกับหม่ำจ๊กมกเพชรทายวงคำเหลา พร้อมเหล่านักแสดงและทีมงาน อาทิ อุ้มอิสยา ครูเต้ยอภิวัฒน์ โตโน่ภาคิน พรศักดิ์ส่องแสง มิก เพทายวงคำเหลา ต่างไม่หวั่นฝ่าสายฝนรำร่วมพิธี โดยงานนี้นอกจากเหล่านักแสดงและทีมงานยังมีสื่อมวลชนและแฟนคลับมาร่วมกันอย่างคับคั่ง หลังเสร็จจากพิธีบวงสรวงเหล่าผู้บริหารและพันธมิตร พร้อมผู้กำกับนักแสดงนำและทีมงานต่างถ่ายรูปร่วมกันอย่างอบอุ่น